พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราก็มาอ่านกุรอานพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราเริ่มด้วยขอดุอาก่อนนะครับ ร็อบบีซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟะฮ์มาโอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้บทเรียนของเราเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสำหรับชั้นอนุบาล2นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นซูเราะห์ใหม่นะครับแต่ว่าเราไปทวน อายะกุรซีกันก่อนนะครับจะได้ไม่ลืมเขานะครับเดี๋ยวนักเรียนอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ เห็นนะครับอ่านไปพร้อมกันเลยนะครับทั้งนักเรียนกับครูไปพร้อมๆกันเลยเพราะว่านักเรียนหลายคนอ่านได้แล้วนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พร้อมนะครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับเราก็ได้ทบทวนอายะกุรซีนะครับเดี๋ยวเราไปดูสุเราะห์ใหม่ของเราในวันนี้กันเลยนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับสุเราะห์ใหม่ของเราหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับถ้านักเรียนเปิดในอัลกุรอานอยู่หน้าที่206 601นะครับ601นะครับ เขามีชื่อว่าซูเราะห์ อัลฟีล ซูเราะตุลฟีลซูเราะตุลฟีลนะครับซูเราะห์อัลฟีลนั่นเองนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินนะครับเพราะว่า เป็นซูเราะห์ที่ ไม่ยาวมากนะครับแล้วก็มีเรื่องราวนะครับของกองทัพช้าง ใช่ไหมครับจำได้นะครับเรื่องราวของกองทัพช้างนะครับที่จะมาทำลายกาบะห์อินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวคุณครู เล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้ลองมาฟังก่อนนะครับเดี๋ยวคุณครูจะอ่านซูเราะห์อัลฟีลให้นักเรียนฟังนะครับหนึ่งรอบนะครับทั้งซูเราะห์เลยมีทั้งหมด5อายะห์นะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. ทำแล้วนะครับนี่ก็เป็นซูเราะห์อัลฟีลนั่นเองนะครับ มาดูนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบ่งวรรคกันนะครับแล้วก็มาลองอ่านกันนะครับ ในอายะที่1ก่อนเลยนะครับ ครูจะเริ่มที่อายะที่1ก่อนเลย นะครับอายะที่1ก็จะอยู่ตรง นี่นะครับนี่มาหมดนี่เลย อายะที่หนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวครูแบ่งวรรคก่อนนะครับ แบ่งตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวมาดูวรรคแรกนิดหนึ่งนะครับ ยาวหน่อยนะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เดี๋ยวลองอ่านตามครูนะครับ อัลัมตะรอกัยฟะฟะอะละ
ألم تر كيف فعل.
นะครับนี่มีอักษรหลายตัวเลยนะครับที่เรารู้จักกันแล้วอ่านกันแล้วอาลิฟอาอ่านว่า อานะครับลามอา ลานะอาลาลาเจอกับมีมลามีมลามตัวนี้ตัวอะไรใครรู้บ้างสองจุดข้างบน ตัวตานะครับตาอาตาอุ้ยตัวนี้ตัว รอรออา รออันนี้ตัวกราฟนะครับกราฟตัวต้นนะครับเขาเป็นแบบนี้นะครับกราฟอากากายาไก ตัวนี้ตัวอะไรคุ้นมากเลย ฟาอาฟามาชาอัลลอฮ์อันนี้ก็ ฟาอาฟาเหมือนกันนะครับนักเรียนฟาอาฟาเหมือนกันอันนี้ตัวอีนอีนอาอาอันนี้ลามอาลาอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวลองมาสะกดกันต่ออ่านกันต่อนะครับ อัลัมตะรอกัยฟะฟะอะละ
ألم تر كيف فعل.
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 อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ต่อไปวรรคนี้ นะครับเอาใหม่นะครับวรรคต่อไปสั้นร็อบบุกะ
ربك
ร็อบบุกะ
ربك
ร็อบบุกะ
ربك
ร็อบบุกะ ทำแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเอาสองวรรคนี้มารวมกันนะครับ ألم تر كيف فعل ربك
ألم تر كيف فعل ربك.
ทำแล้วเอาใหม่นะครับ ألم تر كيف فعل ربك
ألم تر كيف فعل ربك.
ألم تر كيف فعل ربك
ألم تر كيف فعل ربك.
มาชาอัลลอฮ์นะครับวรรคหลังนะครับ บีตัวบาบาอีบีอาลิฟอาอาอาซอดอัสฮาอาฮาฮาอาลิฟฮาอันนี้บาสระอีบีบีลามบิลฟีฟียาฟีแล้วก็ลามอีลีนะครับบิอัศฮาบิลฟีล
بأصحاب الفيل.
بأصحاب الفيل
بأصحاب الفيل.
بأصحاب الفيل
بأصحاب الفيل.
بأصحاب الفيل
بأصحاب الفيل.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับสำหรับอายะที่1นะครับคุณครูก็แบ่งวรรคให้นักเรียนก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็มาค่อยๆรวมกันนะครับเดี๋ยวครูลองรวมทั้งสองวรรคนี้ดูนะครับألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل จะยาวนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราฝึกเป็นวรรคก่อนนะครับเอาวรรคแรกวรรคสองก่อนเดี๋ยวค่อยรวมแต่กิ้งครูรวมให้ฟังดูนะครับเราจะต้องรวมกันทั้งอายะนะครับألم تر كيف فعل ربك
ألم تر كيف فعل ربك
بأصحاب الفيل
بأصحاب الفيل.
بأصحاب الفيل
بأصحاب الفيل.
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับนี่ก็เป็นทั้งอายะที่1นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวครั้งหน้าเรามารวมวรรคกันนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูอักษรกันต่อนะครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนครับเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเมื่อครั้งก่อนเราก็ได้ทวน ได้ขึ้นอักษรนะครับตัวซีนตัวเชนนะครับซอสดอทนะครับกับสระดอมมะ นะครับ อินชาอัลลอฮ์วันนี้เราก็มาดูตัวต่อไปนะครับ นักเรียนดูนะครับเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะครับตัวนี้ตัวอะไรครับขึ้นภูเขาลงมา ตัว ตอนะครับตัวตอ ตอสระอู จะอ่านว่า ตู้ ตออูอ่านว่า ตู้นะครับตู้ นะครับตู้ แล้วต่อมาก็เป็นตัว ซอ นะครับตัวซอคู่หูเขานะครับซออู ซู ซออูซูนะครับซออูซูนะครับตัวแรกนะครับตออู ตู้ ตออู ตู้ นะครับ ต่อไปนะครับซอตัวซอซออู ซู ซออู ซูนะครับซออูซู ต่อไปนะครับ ตัวต่อไป อุ้ยตัวนี้ยากเลยนะครับครูขึ้นให้ดูก่อนว่า เราจะต้อง ได้เรียนตัวไหนกันอันนี้ตัวอะไรครับ ไอน ครูใส่สระอูเข้าไปไอนอูจะอ่านว่า เอา ทำไมครับไอนอู เอา ไอนอูเอา ไอนอูเอา อีกตัวหนึ่งครับคู่กับเขา ปึ๊บ มีจุดด้วยเป็นตัวเกนใส่สระอูเข้าไปเกนอู กู เกนอู กู นะครับอ่านว่ากูนะครับตัวเกนนะครับตัวเกนจะอ่านว่ากูนะครับเกนอูกู เกนอูกู เราอ่านตามครูนะครับเอาตัวแรกตัวนี้ก่อนนะครับไอนอูอู ต่อไปเกนอูกู
เกนอูกู
เอาใหม่นะครับไอนอูอู
ไอนอูอู
เกนอูกู
เกนอูกู
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเดี๋ยว นักเรียนมาดูทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง4ตัวนะตะกี้ เราขึ้นตัว ตอนะครับตัวหน่อยหนึ่งนะครับ ตออู ตู ต่อไปนะครับตัว ซอ นะครับมีจุดด้วย ซออู ซู นะครับ อีกคู่หนึ่งก็คือตัว ไอ นะครับโค้งมานะครับใส่สระอูไอนอู อู ไอนอูอูนะครับ ตัวต่อไปนะครับก็เป็นตัว เรนนะครับมีจุดด้วย เพิ่มใส่สระอู เรนอู กู เรนอูกู เรนอู กู มาชาอัลลอฮ์นะครับเรนอูกู ทั้ง4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราก็อาจจะมาฝึกอ่านกันให้คล่องนะครับ เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะครับตออูตู
ตออูตู
ซออูซู
ซออูซู
ไอนอูอู
ไอนอูอู
เรนอูกู
เกนอูกู
อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ สี่ตัวนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเรามาดูกันให้คล่องนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์ครับก็จบไปแล้วนะครับวันนี้เราก็ได้ขึ้นซูเราะห์อัลฟีลนะครับชื่อซูเราะห์อัลฟีลนะครับแปลว่าช้างนะครับ เดี๋ยว เราก็มาค่อยๆอ่านกันนะครับบางคนอาจจะยังไม่ได้บางคนอาจจะพอได้แล้วนะครับอินชาอัลลอฮ์เราก็มาอ่านกันให้ถูกต้องและก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ขึ้นอักษรกับสระอูไปนะครับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรัวะฮุดะวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีนยะซากุมุลลอฮุค็อยรอนขออัลเลาะห์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์